กลับมาติดตามหนี้แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมากันต่อนะครับ เราพบกันสัปดาห์ละครั้งกับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพนะครับ วันนี้ผมกำลังสนทนาอยู่กับนายแพทย์สุรเดชวลีอิทธิกุลผู้อำนวยการสำนักจัดระบบบริการทางการแพทย์สำนักงานประกันสังคมนะครับ มาสนทนากันต่อในช่วงนี้นะครับ คุณหมอครับเมื่อสักครู่นี้เราบอกว่าระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ยก็เหมือนกับว่ามองว่าเป็น safety net นะครับก็คือว่าพอไม่ได้อยู่ใน 2 ระบบแรกคือระบบ สวัสดิการของข้าราชการ และก็ระบบประกันสังคมเนี่ยก็คือเพื่อที่ให้มั่นใจได้ว่าทุกคนในประเทศไทยที่เป็นประชากรพลเมืองชาวไทยเนี่ยได้รับการคุ้มครองนะครับ ก็อาจจะถูกมองได้ว่ามันพอเป็น safety net ปุ๊บเนี่ยมัน <laughs> ผมฟังปุ๊บแวบแรกคือแบบโอ้โหตายแล้วมันเหมือนกับว่าเอ๊ะแล้วคุณภาพมันคงต้องต่างกันแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดูเป็นแบบเหมือนว่าตะแกรง รอไว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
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 ในความเป็นจริงแล้วเป็นอย่างนั้นป่ะครับเพราะคุณหมออยู่ทั้งสององค์กรมาแล้ว
ครับผมครับก็เนี่ยว่าคือไม่ได้เป็นแบบที่คิดนะครับเพราะว่า
ครับ
จะเห็นว่าสังคมเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเรามีการปรับปรุงประโยชน์ทดแทนมาเรื่อยๆ
ครับ
ทั้งในเรื่องการรักษาทั้งเรื่องตัวเงินนะครับคือสังคมเนี่ยให้ทั้งเราเรียกว่าบริการ
อืม อืม
คือการรักษาพยาบาลหรือการ ฝึกงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
อีกด้านหนึ่งก็คือ ด้านเงินชดเชยเวลาต้องเกิดเหตุอะไรแล้วขาดรายได้หรือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับเราก็มีการทดแทนการขาดรายได้ไป
อืมอืม
ทีนี้ของหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเนี่ยมาเกิดขึ้นเมื่อปี 2545 นะฮะเริ่มต้นเนี่ยเขาก็ใช้ว่าระบบแบบเดียวกับสังคมเป๊ะก็คือหมายความว่ายืมไปใช้
ครับ อืม อืม อืม
ซึ่งก็หมายว่าก็เป็นจุดตั้งต้น
อืม
ทีนี้พอเวลาผ่านไป
อืม
เนื่องจากสมาชิกไม่เหมือนกัน
อืม
คือสมาชิกสังคมก็จะเป็นคนหนุ่มๆอย่างคุณวาริน
อืม
เป็นหลักนะครับ
อืม
ก็จะ
คนทำงานนะ
คนทำงานนะครับแต่ว่าหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้ามีทั้งเด็กและคนแก่
ครับ อืม
คนหนุ่มคนสาวก็มีแต่เด็กกับคนแก่ก็
อืม อืม
อยู่ในการดูแลของเขาเกือบหมดเนี่ยนะครับ
อืมครับ
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีลักษณะอะไรแล้วก็ของประกันสังคมส่วนใหญ่ก็อยู่ในเมือง
อืม
นะแต่ว่าของหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าก็จะอยู่ชนบท
อืม
คือที่ของประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้นก็มี ลักษณะจำเพาะที่แตกต่างกันความจำเป็นที่แตกต่างกัน
อืม อืม
การพัฒนาในบางเรื่อง
อืม
ก็แตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ยังยืนยันว่าทั้งสองระบบมีคุณภาพ
อืม
ในการบริการ
อืม
ไม่แตกต่างกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของ
ครับ
ที่ ก็เรียนเลยว่าอย่างของสังคมเนี่ย
อืม
เราควบคุมคุณภาพ
อืม
ผู้ให้บริการ
อืม
เราก็บอกว่าโรงพยาบาลที่จะเข้าร่วม
อืม อืม
โอเคโรงพยาบาลรัฐทั้งหมดเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าเป็นองค์กรของรัฐก็
อืม
อันนี้เป็นนโยบายของรัฐก็ ต้องทำงานร่วมกัน
ครับ
อันที่สองคือภาคเอกชนเราก็บอกว่าเอกชนที่จะเข้าร่วมมือ
อืม อืม
ก็ต้องมีมาตรฐานตามที่กำหนด
อือฮึอือฮึ
นะครับ แล้วเราก็มีจ้างอาจารย์แพทย์
อืม
อาวุโสแล้วก็พยาบาลอาวุโสออกไปตรวจ
อืม
นะครับก่อนที่จะรับเข้า
อืม
เมื่อรับเข้ามาแล้วเซ็นสัญญากันละให้บริการก็จะมีระบบการที่เราต้องไปตรวจเขาอย่างสม่ำเสมอไม่ใช่ตรวจทีเดียวแล้วเลิกนะครับ
อืมคอยมอนิเตอร์ตลอดเวลา
ก็ ไป อันแล้วก็อันถัดมาก็คือว่า ถ้าหากมีข้อสงสัยหรือมีใครร้องมาว่าที่นั่นที่นี่น่าจะมีปัญหา
อืม
ก็จะมีแพทย์และพยาบาลเนี่ยออกไป
อืม
ตรวจเป็นการเฉพาะ
อืม
อีกด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็เป็นระบบ คร่าวๆก่อน
อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกัน
อืม
ทางผู้รับบริการหรือผู้กันตนลูกจ้างเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเวลาไปรับบริการก็สามารถที่จะ feedback หรือ
อืม
ให้ข้อมูลกับเรา
อืม
อย่าง1506เนี่ย
อืม
คือ ขณะนี้เนี่ยนะครับเบอร์1506ก็เราถือว่าเป็น ฮอตไลน์
อืม
แล้วก็ บริการ24ชั่วโมงไม่มีวันหยุดนะครับนะฮะก็
อืม ครับ ครับ
24/7เนี่ยนะครับ
อืม
ก็แล้วก็ปรับปรุงปัจจุบันนี้ก็มี180คู่สาย
อือฮึ
นะครับก็ไป
ครับ
แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกันตนก็สามารถติดต่อแล้วก็บอกเข้ามาทุกครั้งตอนนี้เนี่ยเราก็ train 1506นะครับเวลา เขาโทรเข้ามาติดต่อเรื่องอะไรก็ตามเราก็จะถามว่าบริการเป็นยังไงอันที่สอง
อืม อืม
มีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมเพื่อให้เราปรับปรุง
อืมอืม
นะฮะไม่ที่ถามเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่บริการของ1506นะครับแต่บริการทุกเรื่องของสังคมท่านสามารถที่จะบอกตรงนี้ได้เลย
อือฮึอือฮึ ของประกันสังคมเลย ครับ
นะครับอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นระบบที่เราจะ หนึ่งก็คือกำกับคุณภาพด้วยตัวเราอันที่สองก็คือด้วยตัวผู้ประกันตน
อืม อืม
นอกเหนือจากนี้เนี่ย กรรมการฝ่ายลูกจ้างนะครับคือ
อืม
เรามีกรรมการสังคมเป็นไตรภาคี
อืม
ก็คือฝ่ายลูกจ้างฝ่ายนายจ้างฝ่ายรัฐบาล
อือฮึ
อย่างละเท่าๆกันเพราะ
ครับ
ว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนจ่ายเงินเข้ามาเพราะฉะนั้นก็มาดูแลกองทุน
อืม อืม
ตรงนี้เนี่ย นอกเหนือจากเรื่องไปตรวจเนี่ยเราก็มีมาตรการที่จะจูงใจให้โรงพยาบาลทำดี
อืม อืม
ก็คือผู้ประกันตนก็มีการให้คะแนนก็มีเราเรียกว่า
อืม
popular vote ก็มีนะครับแต่ไม่ได้ส่ง
อือฮึอือฮึ
SMS นะฮะ
<laughs> ไม่มีการโหวตออกใช่ไหม
ก็ ไม่มีครับ ก็บอกว่าโรงพยาบาลไหนทำดีเรื่องอะไรนะครับโรงพยาบาลไหนเป็นโรงพยาบาลในดวงใจ
<laughs> อืม อืม
นะครับแล้วเราก็มีผู้แทนของลูกจ้างเนี่ยไปเยี่ยมเยียน
อืม
ก็จะให้เห็นว่า ฝั่งลูกจ้างเนี่ยก็จะได้เห็นแล้วก็ไปพูดบอกว่าโอเคโรงพยาบาลที่ดีทำยังไงมีอะไรก็ช่วยกัน
อืมอืม
ส่วนที่ไม่ดีจะต้องมีมาตรการเข้าไปขันน็อตไป
อืม
ลงโทษหรือตักเตือนอะไรเราก็มีทำของเราแต่ว่าด้านนี้เนี่ยคือเราไม่ประจานคนเนาะแต่ว่าที่ทำดีเราพยายามเผยแพร่อย่างเงี้ยครับก็เป็นมาตรการรวมๆครับ
อืม อืมอืม อืมครับครับ ผู้ที่ใช้บริการถ้ามีความสุขมีความพึงพอใจเนี่ยก็คงไม่โทรหา1506หรอกผมว่านะครับเมื่อมีความทุกข์ใจมีความร้อนใจมีข้อร้องเรียนถึงจะโทร
ครับ อือฮึ ฮะ ครับ
หา1506นะครับพอจะสรุปให้เราฟังได้ไหมครับว่าข้อร้องเรียนที่ popular สุดๆเลยที่คนชอบโทรมา complain โทรมาบ่นเนี่ยแล้วอยากจะให้มีการปรับปรุงเนี่ย
อ้าวอย่างนี้ครับก่อนที่จะตอบคำถามนี้ผมอยากเลยว่าจริงๆเนี่ย
ฮะ ฮะ
คนโทรเข้ามา
ชมก็มีเหรอฮะ
ชมก็เยอะแล้วก็เข้ามาปรึกษาเรื่องคือปีหนึ่งเนี่ยมีคนโทรเข้า1506เนี่ยเป็นล้านครั้งนะครับ
อืม ครับ
แต่ที่มาร้องเรียนจริงๆเนี่ย
อืม
เป็นแค่จำนวนพันนะฮะ
อ๋อฮะ
พันต้นๆด้วยไม่ใช่ 9,900 นะเป็นพันต้นๆนะครับก็แต่ว่าเขาเข้ามาร้องเรียนเรื่องร้องเรียนหลักๆเนี่ย
อ๋อ ฮะฮะ อืม
ในเรื่องบริการทางการแพทย์เนี่ยก็มักจะเป็นเรื่องยาหรือถูกเก็บเงิน
อืม อืม
ซึ่ง
อืม
ในระบบเนี่ย
อืม
เราก็บอกว่า ให้ผู้ให้บริการคือโรงพยาบาลหรือคุณหมอเนี่ย ให้บริการเต็มตาม กำลังความสามารถ
อืม
ยาให้ใช้ยาไม่ต่ำกว่าบัญชียาหลักแห่งชาติคำว่าไม่ต่ำกว่าก็คือหมายความว่า
อือฮึ
ยาบัญชียาหลักเนี่ย ก็เป็นยาที่ครอบคลุมทุกโรคอยู่แล้วล่ะแล้วมีคุณภาพเพียงพอเพียงแต่ว่า
อือฮึ ครับ อืม
ภาษาไทยที่เราเรียกลางเนื้อชอบลางยา
อืม
คือบางคนอาจจะแพ้
อืม
เพราะยาในบัญชีไม่เพียงพออาจต้องใช้ยานอกบัญชีเพราะว่าเขาแพ้
อืม อืม อืม
นะหรือว่าบังเอิญไม่ถูกอะตัวนี้ก็
อืม
หรือแม้กระทั่ง เราก็เปลี่ยนแล้วก็ให้ยาเขาได้หรือแม้กระทั่งอย่างผมยกตัวอย่างนะไวอากรา
อืม ครับ
เราไม่ได้ใช้เรื่อง หมด
อืม
แต่ว่าผู้ป่วยบางรายที่เป็น
อืม อืม
เราเรียกว่าความดันในปอดเนี่ยมันสูง
อืม
นะใช้ยาบางตัวไม่ได้ผล
อืม
แต่ไวอากราเนี่ยช่วยผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้
อืม อืม
นะครับ
อืม
ไวอากราเนี่ยอยู่เป็นนอกยานอกบัญชียาหลักแห่งชาติ
ครับอืม
แต่ว่ามีความจำเป็นอย่างเนี้ยก็ใช้ได้แล้วก็ให้โดยที่ผู้ประกันตนไม่ต้องเสียเงิน
อืม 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 <chuckles> ไม่ไปเกิดผลข้างเคียงในสิ่งที่มันต้องทำเหรอครับไวอากรา
อย่างนี้เป็นต้นนะครับผม
<chuckles> สำหรับคนที่ใช้ยานั้นไป
แต่
<laughs> แล้วบังเอิญเดี๋ยวติดใจแล้วกลับมาขอใช้อีกแล้วไม่มีให้ใช้แล้วทำยังไงฮะแล้วใครจะรับผิดชอบครับ
ก็ อาจจะชอบ เอาถ้าเขาจำคือโรคอันนี้ก็จำเป็นแล้วก็ต้องกินแต่ว่าปริมาณที่ใช้แล้วก็ไปถึงจุดหนึ่งก็คือหมายว่าร่างกายก็ปรับสมดุลนะครับ
ฮะ <chuckles>
ก็คงไม่มีปัญหาอะไร ครับ
คงไม่ถึงขั้นติดอกติดใจแล้วกลับมาขอใช้อีกใช่ไหมครับผมครับก็จะเป็น
ครับ
complain เรื่องยาเรื่องของการ
ครับผม
แล้วเราจัดการยังไงฮะกับข้อร้องเรียนเหล่านั้น
หลักๆเนี่ย
ครับ
ก็ ว่าข้อแรกก็คือหาข้อเท็จจริงนะครับก็เมื่อร้องเข้ามาทุกรายเราก็หาข้อเท็จจริงเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะตอบกลับกับผู้ร้องก่อนว่า
อือฮึอืม อืม
ขณะนี้เราอยู่ขั้นตอนไหนนะครับนะ
ครับครับ
แล้วก็พอเราหาข้อเท็จจริงแล้วถ้าพบว่าโรงพยาบาล
อืม
ทำอย่างที่ผู้ประกันตนร้อง
อืม
ก็จะมี อันที่หนึ่งเลยก็คือสั่งจ่ายคืนเงิน
อืม
นะฮะเพราะคุณเก็บเงินโดยไม่ชอบ
อืม
ก็ต้องคืนเงิน
อืม
อันที่สองเนี่ยก็เราก็จะมีระบบเรียกว่าก็เหมือนว่าก็ keep record นะครับ
อืม
ว่าอันนี้คุณผิดเรื่องนี้นะเคยลงโทษแบบนี้ไปแล้วนะ
อืม อืม
ถ้ายังมีครั้งถัดไปก็แปลว่าโทษก็จะรุนแรงขึ้นแล้วก็สุดท้ายก็คือเอาออกจากระบบ
อืม อืม อืมครับ
นะครับก็อันนั้นก็เป็นกระบวนการ
ครับ
ถามว่าเคยมีโรงพยาบาลถูกเอาออกจากระบบไหมก็ยืนยันนะครับว่ามีครับผม
มี ใช่ไหมครับผมครับคุณหมอดูแลเรื่องของการจัดระบบบริการทางการแพทย์เลยนะครับซึ่งระบบประกันสังคมเนี่ยคือเราไม่มีทางเลือกถ้าเกิดเราทำงาน
นะ ครับ ครับ
ได้รับเงินเดือนเนี่ยเราถูกตัดออกไปอยู่แล้วนะครับต้องอยู่ในระบบนี้อยู่แล้วมันก็เหมือนกับค่อนข้างผูกขาดนะฮะไม่ค่อยจะต้องแข่งขันกับใครเพราะฉะนั้นวิธีการในการที่จะ
ครับ ครับ
จูงใจตัวเองให้พัฒนาคุณภาพที่ออกไปจากระบบประกันสังคมให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ภายในองค์กรเนี่ยบริหารปัจจัยตรงนี้ยังไงบ้างครับไม่ให้รู้สึกว่า มันเป็นของตายยังไงคุณก็ต้องใช้บริการของระบบประกันสังคมอยู่แล้วผมไม่ต้องแข่งกับใครอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ก็จริงๆก็อย่างที่เรียนว่าเรารับฟังผู้กันตนนะครับก็
ฮะ
คือเดี๋ยวนี้หน่วยงานราชการเนี่ยก็จะต้องมีการประเมินแล้วก็ไป
อืม
รับฟังจากผู้ใช้บริการ
ครับ
นะครับว่าเขามีความต้องการอะไร
อืม
รวมทั้งปัญหาที่เกิดขึ้น
อืม
มีแนวทางแก้ไขอย่างไรเราต้องนำเสนอต่อบอร์ดนะครับ
ครับ
ก็ คณะกรรมการสังคมเนี่ยก็อย่างที่เรียนว่าคณะเราบริหารเป็นคณะกรรมการซึ่งมีทั้งตัวแทนลูกจ้างตัวแทนนายจ้าง
ไตรภาคี
แล้วก็เขาก็เป็นเสียงหลัก
อืม
เรื่องนี้ต้องปรับปรุงเรื่องนี้ทำไมยังเป็นอย่างนี้เรื่องนี้ก็เพราะฉะนั้นก็กรรมการคือคนที่คอยที่
อื ม อืม อืม
เจ้าหน้าที่ให้
อืม
ทำให้เป็นไปตามความต้องการของสมาชิก
อืม อืม
นะครับถ้าเขา แล้วก็กฎหมายที่กำลังแก้อยู่ในสภาเนี่ยนะครับ
อืม
คือจริงๆผ่านสภาผู้แทนราษฎรและเขายุบไม่เป็นไรเพราะมันผ่านละ
ครับ อืม
ก็อยู่ที่วุฒิสภา
อืม
ซึ่งอนาคต กรรมการเนี่ย
อืม
ก็จะมาจากการเลือกตั้งของ ผู้กันตน
อืม
นะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นการปรับปรุงให้เกิดผู้แทนที่แท้จริง
อืม ครับ
ผู้แทนที่ดูแล
อืม
ทุกอย่างให้ก็จะเกิดขึ้นนะครับ
อืม ครับครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายกันนะครับในช่วงสนทนาของรายการหนี้แผ่นดินสุขภาพดีกับพรีมามาดูว่าและจากนี้ไปนะครับเมื่อก้าวเข้าสู่ทศวรรษที่3แล้วของระบบประกันสังคมนั้นความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้าคืออะไรนะครับพักกันสักครู่หนึ่งครับ